بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้เรานอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับในสภาพที่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่นะครับแล้วก็สามารถมา มัสยิดมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เป็นกับวิถีชีวิตของมุสลิมนะกับการ มาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กันแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถนะครับที่ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลา นะครับเราก็จะต้องบอกต้องเตือนต้องชี้แจงต้องแนะนำนะครับ ชักชวนส่งเสริมให้ คนที่อยู่ภายใต้ การดูแลของเรานั้นได้เห็นความสำคัญได้รับรู้ถึง ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับตัวนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าพี่น้องมุสลิมหลายคนนะครับที่ยัง ทำเบาความและให้น้ำหนักน้อยกับการที่จะมาร่วมการละหมาดที่มัสยิดนะครับอันเนื่องมาจากว่าอาจจะไม่ได้ฝึกปรือนะไม่ได้ฝึกฝนนะครับหรือปล่อยปละละเลยเพิกเฉยจนเกิดความเคยชินนะบางคนเนี่ยกว่าจะตื่นละหมาดได้เนี่ยนะครับบางทีหกโมงไปแล้วเจ็ดโมงบางคนแปดโมง นะเพราะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปเนี่ยเราไม่ฝึกไม่ปรับไม่แก้เนี่ยนะครับมันก็จะติดเป็นเป็น ความเคยชินเป็นนิสัยติดตัวไป นะครับเห็นว่า เวลาละหมาดนั้นไม่ไม่สำคัญจะจะช่วงไหนก็ได้นะขอให้อยู่ในเวลานี้จะคิดกันแบบนี้นะครับแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับการละหมาดต้นต้นเวลาเมื่อเข้าเวลาเนี่ยให้เรารีบนะ ได้ปฏิบัติมันก็จะเกิดเป็นความคุ้นเคยนะทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงบัญญัติให้เราต้องทำการละหมาดห้าเวลาทุกๆวัน นะครับเราทำมาตั้งแต่อาเกนบาเล็กตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่ง ทุกวันนี้แล้วก็จะทำไปจนกว่า ลมหายใจสุดท้ายที่เราจะออกจากร่างจากทุนยานี้ไปนั่นเองนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงนะครับความคุ้นเคยความเคยชินจนติดเป็นนิสัยนะเพราะเรานั้นสถานะของเรานั้นคือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะต้องสุญูดที่จะต้อง จงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะเป้าหมายที่พระองค์สร้างมนุษย์มานั้นนะนะครับอิลลาลิยะบุดูนนะวะมาคอละตุนยินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนและพระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์มาด้วยอื่นใดเลยนะครับเว้นแต่ให้เคารพภักดีต่อพระองค์เท่านั้นเองอันนี้แหละครับเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่เราจะต้องระลึกเอาเอาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้ว สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรานั้นเป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานนะให้สุขภาพที่ดีให้อากาศที่เราสามารถจะหายใจได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ให้เรานั้นมีกำลังวังชาให้เราได้พักผ่อนหลับนอนในยามค่ำคืนแล้วพละกำลังมันจะกลับมาเองนะแล้วพอรุ่งเช้านะหลังจากละหมาดแล้วอะไรแล้วเราก็ไปทำมาหากินนะเกิดความเหน็ดเหนื่อยกลับมาก็ ทำการละหมาดเสร็จแล้วก็เข้านอนนะครับเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับมันนี้เป็นความโปรดปรานเป็นเนียมัตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้นั่นเอง เพราะให้เราได้ระลึกแล้วก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาอย่าได้หลงลืมนั่นเอง พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกสอนเรานะครับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยให้มีความตักวา มีความยำเกรงต่อพระองค์แล้วก็ให้สื่อสารกันโดยใช้คำพูดที่ดีนะคำพูดที่เที่ยงธรรมนะพูดอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็แสดงถึงความ ความเป็นความจริงใจในการที่เราพูดในการที่เราจะ สนทนาในการที่เราจะสื่อสารกับคนรอบข้างนะครับอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลอะฮซาบนะครับซูเราะห์ที่สามสิบสามอายะห์ที่เจ็ดสิบนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดานะ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยนะพวกเจ้านั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์นะให้ยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนนะครับในทุกๆคำพูดและทุกๆการกระทำให้มีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็กอลันซะดีดาและจงกล่าวถ้อยคำที่เที่ยงธรรมเถอะ นะครับก็ถ้อยคำที่เป็นที่โปรดปรานแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้มันเป็นความหมายที่กว้างมากนะครับเป็นการพูดที่ดีพูดจริงพูดตรงไปตรงมานะครับแสดงถึงความจริงใจและก็เป็นการสื่อสารให้คู่สนทนาเรานะได้ได้เห็นความ ความตั้งใจจริงของเราในทุกๆในทุกๆการงานต่างๆนั่นเอง พี่น้องครับเวลาเราเวลาเราจะทำกิจการอะไรก็แล้วแหละแต่นะครับหรือจะทำธุรกิจการค้าคำพูดนี่สำคัญมากนะครับเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องยึดถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นนะครับ เราให้ให้ ข้อตกลงให้คำมั่นสัญญากับกับคู่ค้าของเรากับคนรอบข้างเราคนที่เกี่ยวข้องที่จะต้องติดต่อกับเราเนี่ย บางทีเราพูดแล้วเนี่ยหลายคนนั้นไม่ไม่ไม่ได้จดจำคำพูดนะพูดแล้วไม่จำคำพูดนะ พอถึงเวลาปุ๊บก็ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญานั่นเองนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเกิดความผิดพลาดนะเกิดการ ฟิตนะเกิดการเข้าใจผิดกันไปหลายอย่างหรือบางทีเนี่ยสื่อสารไปอย่างหนึ่งคนฟังเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งนะก็ทำให้เกิดเป็นข้อพิพาทกันได้ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูถึงได้เตือนนะบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะครับ จง ยำเกรงอัลลอฮ์อันดับแรกให้ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนให้มีความยำเกรงต่อพระองค์และจงพูดด้วยคำพูดที่เที่ยงธรรมเถอะนะเป็นการพูดที่ดีฟังแล้วมันไม่ช้ำหูนะไม่ใช่เป็นพูดไม่ไม่ใช่เป็นการพูดกระทบกระแทกกระแนะกระแหนกันนะ บางทีบางครั้งเนี่ยเราอยากจะ แนะนำใครสักคนหนึ่ง อยากจะเตือนใครสักคนหนึ่งให้เขาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันต้อง ต้องเลือกใช้คำพูดเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าผมเป็นคนพูดอะไรแบบตรงไปตรงมานะคิดยังไงพูดอย่างนั้นใช่ นะครับถูกแล้วล่ะคิดยังไงก็ต้องพูดอย่างนั้นแต่การเลือกใช้คำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเลือกใช้คำพูดที่จะทำให้คนฟังเนี่ยฟังแล้วมันเออ มันเห็นภาพ เห็นภาพแล้วก็เห็นในสิ่งที่คนที่พูดเนี่ยต้องการให้เราปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในในในครอบครัวเราเนี่ย ก็มีการทำอาหารบางทีแม่บ้านเนี่ยอาจจะทำอาหารเนี่ย รสจัดไปนิดนึงนะ เค็มไปหน่อยนะ ถ้าเราจะแนะนำเนี่ยเราก็บอกได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะพูดพูดตรงจริงๆแหละครับโอ้โห อาหารที่ทำเนี่ยกินไม่ได้เลยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ แล้วคนที่เขาทำเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรพี่น้องนะมันก็เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีโอดเราอุตส่าห์ทำให้กินนะแล้วยังมาโดนว่าอีกเหนื่อยขนาดไหนนะครับถ้าจะเปลี่ยนหมายเป็นว่าเอออาหารที่เธอทำเนี่ยนะโอ้อร่อยมากนะอร่อยจริงๆแต่ถ้าเธอลดลดความ เค็มลงไปสักนิดนึงนะอย่าให้รสจัดนะให้รสมันอยู่กลางๆโอ้โหจะดีมากกว่านี้เลยถ้าฟังดูแล้วมันคนละอย่างนะคนละอย่างกันก็เหมือนกันนะในทางธุรกิจการค้าก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราจะแนะนำคู่ค้าของเราหรือหรือเราจะสื่อสารกับกับคู่ค้าของเราเนี่ยครับถ้าใช้คำพูดที่ดีใช้คำพูดที่ สื่อเห็นถึงความตั้งใจจริงความจริงใจเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดเลย นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรานะครับว่า มายูมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุตนะ ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันอาคิเราะห์เนี่ยให้เขาพูดด้วยคำพูดที่ดี นะ เป็นคำพูดที่ดีอ่ะนะเราเราเข้าใจนะความความหมายตัวนี้นะครับใช้คำพูดที่ดีๆนะ ถ้าพูดดีไม่ได้เนี่ยให้นิ่งซะ นิ่งซะไม่พูดดีกว่าเฉยๆนะอันเนี้ยเป็น เป็นแนวทางที่เราสามารถจะนำไปใช้ได้บางทีเราอาจจะเกิดข้อพิพาทบาดหมางกันกันในขณะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีการโต้แย้งกันมีการถกเถียงกันนะครับถ้าฝ่ายหนึ่งเนี่ย พูดเราคิดว่าเราพูดดีไม่ได้แล้วคำพูดที่หลุดออกไปเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายเนี่ยให้เราหยุดซะ หยุดนิ่งซะหยุดไม่พูดนะ เอาไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้เลยนะหรือแม้แต่ในการประชุมก็เช่นเดียวกันอาจจะมีการโต้เถียงกันมีการโต้แย้งกันบ้างก็ให้โต้แย้งกันโดยใช้คำพูดที่ดีที่มีเหตุมีผลนะครับมันก็จะทำให้สถานการณ์นี้มันไม่บานปลาย นะงั้นการเลือกใช้คำพูดเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันจะทำให้ ให้บรรยากาศในการสนทนาเนี่ยมันจะไม่ซีเรียสไม่ตึงเครียดนะครับถ้าเราพูดโดยใช้คำพูดที่พูดตรงจริงอ่ะแต่ต้องเป็นการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมด้วย นะครับเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมเนี่ยอัลลอฮฺสอนเราถึงขนาดนี้รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แนะนำเราให้ให้เรานั้นน่ะพูดให้ดีนะ มันจะทำให้ เหตุการณ์ต่างๆมันจะ ดีขึ้นนะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับในสุเราะห์ในโองการเดียวที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับต่อไปนะครับว่า ถ้าเราพูดดีนะยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พูดดีพูด ด้วยถ้อยคำที่เที่ยงธรรมเป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับยุสลิฮละกุมอามาละกุมวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมนะ พระองค์จะทรงปรับปรุงการงานของพวกเจ้าให้ดีขึ้นสำหรับพวกเจ้าและจะทรงอภัยโทษความผิดของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้าด้วย นะนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาจะปรับปรุงการงานของพวกเจ้าให้ดีขึ้นด้วยมันมันจะทำให้การงานของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้น บางทีคนที่เราของไปขายเขาเนี่ยนะหรือไปติดต่อการค้าเขาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ต้องการเราสินค้าของเรานะไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการสินค้าเราไม่ได้ต้องการบริการเราแต่จากท่าทีที่เราแสดงออกคำพูดที่เราใช้พูดที่เรานำเสนอที่เรา present ไปเนี่ยนะครับ ทั้งสินค้าหรือบริการที่เราจะไปนำเสนอเขาเนี่ยนะครับมันเป็นที่ถูกใจเป็นที่ประทับใจนะ เออเราใช้คำพูดที่ดีที่เหมาะสมทำให้เขาฟังแล้วรู้สึกเออมันราบรื่นมันรื่นหูดีแล้วก็น่าที่จะสนับสนุนนะก็เลยตกลงซื้อซะมันก็เกิดการซื้อขายกันนะ งานก็จะสำเร็จขึ้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า จะทำให้การปรับปรุงการงานของพระเจ้าให้ดีขึ้นสำหรับพวกเจ้านะหรือ เวลาที่จะไกล่เกลี่ยกันปณีประนอมข้อพิพาทเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะคนสองฝ่ายเนี่ยมีปัญหากันทะเลาะกันนะก็ให้อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เราได้มีคนกลาง นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงนะ ที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนามัลมุอ์มินูนะอิควะฟะอัศลิฮูบัยนะอะคอไวกุมนะอ่าถ้าจริงปวงผู้ศรัทธานั้นต่างเป็นพี่น้องกันนะฟะอัศลิฮูบัยนะอะคอไวกุมดังนั้นจงแก้ไขปรับปรุงในระหว่างอ่าพวกเจ้านะที่มีข้อขัดแย้งกันมีข้อบาดหมางกันถ้าคนกลางที่เข้าไปไกล่เกลี่ยเนี่ยที่เข้าไปแก้ไขปรับปรุงเนี่ยก็ต้องเลือกใช้คำพูดนะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ได้ยุติการบาดหมางได้เข้าใจข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ให้เห็น สิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ถูกแล้วก็ให้หันหน้าเข้าหากัน อภัยต่อการปรับความเข้าใจกันอันเนื่องมาจากการที่คนกลางต้องเลือกใช้คำพูดนั่นเองนะเป็นคำพูดที่ดีที่เหมาะสมที่ทั้งสองฝ่ายนี่ยอมรับนั่นเอง นะครับผลมันก็จะเกิดขึ้นอัลลอฮ์บอกยุสลิฮละกุมอามาละกุมวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมพระองค์จะปรับปรุงการงานของพวกเจ้านั้นให้ดีขึ้นสำหรับพวกเจ้านะครับแล้วก็จะทรงอภัยโทษในความผิดต่างๆของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราเสร็จจากการประชุมปรึกษาหารือกันเนี่ยก็มีส่วนให้เราอ่านดุอานะครับ นะครับดุอาในในในการปิดประชุมนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยนะให้เราได้อ่านดุอาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ เราจะได้ นำไปปรับปรุงแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็แก้ไขได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับแล้วอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับในท้ายท้ายอายะนี้นะครับว่าวะมายุติอิลลาฮุวะรอซูละฮุฟะกอดฟาซะฟาวซะนาซีมานะครับและผู้ใดก็ตามที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลนะเชื่อตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกในอัลกุรอานเชื่อตามที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในหะดีษนะซอฮีฮ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามนะเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะครับผลดีเขาจะเกิดอะไรขึ้นอัลลอฮ์บอกฟะกอรฟาซาฟาวซานาซีมานะครับแน่นอนเขาจะรับความสำเร็จอันใหญ่หลวง นะครับคือบรรลุเป้าหมายที่ต้องการนั่นเองตรงนี้ได้รับความสำเร็จอันใหญ่หลวง ในการที่เราเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอันนี้เราสามารถจะนำไปใช้ได้นะครับในชีวิตประจำวันแม้แต่ในครอบครัว ในชุมชนนะครับในที่ทำงานของเรานะครับในกิจการค้าของเราเนี่ยเราสามารถจะนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับจากการพูดนั่นเองนะครับให้พูดด้วยให้ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนให้มีการยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พูดด้วยถ้อยคำพูดที่ดีนะครับเป็นคำพูดที่เที่ยงธรรม นะครับเราจะปรับปรุงงานของเราให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆของเรานะเนื่องจากที่เรานั้นเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกเป็นชัยชนะอันใหญ่หลวงสำหรับ บ่าวของพระองค์ที่ตออัตที่เชื่อฟังจงรักภักดีนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องนะนำไปเป็น ข้อคิดแล้วก็การแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายามขอดุอานะครับดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เรานั้นนะเป็นบ่าวที่จงรักภักดีที่เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะในทุกๆเรื่องให้มากที่สุดเท่าที่เรามีความสามารถจะทำได้นั่นเองนะครับสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ในดุนยานี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้อะกูลุฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์